พยัคฆราชซ่อนเล็บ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 ภาคสองเล่มที่ห้าตอน แยกย้ายกันเคลื่อนไหว คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินอาศัยข้อมูลจากการสะกดรอยและเฝ้าจับตาดู ลงความเห็นว่าฉีเจ๋อเหิง มิใช่มือชั้นธรรมดาสาเหตุหลักก็คือหลินหวีชีนำคนไปเคารพศพเผิงไท่กงแหย่ มีเพียงคนเดียวที่นำภรรยาไปยุคสมัยนั้นสตรีคิดออกนอกบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากว่ามันเป็นบุคคลสำคัญ ไม่เช่นนั้นต่อให้มันคิดนำภรรยาไปหัวหน้าขบวนก็ไม่ยินยอม ตอนนี้คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินสืบทราบแล้วว่าบิดาของฉีเจ๋อเหิงเป็นผู้จัดการเหลาสุราไท่ไปจุย เหลาสุราไท่ไปจุย เป็นกิจการของตระกูลหลิน ฉีเจ๋อเหิงเองเป็นฝ่ายจัดซื้อของเหลาสุรา ขึ้นชื่อว่าเหลาสุราที่เปิดกิจการมาหลายสิบปี ตัวบุคคลภายในย่อมต้องผ่านการจัดวางอย่างเหมาะสม ผู้ที่อยู่ฝ่ายจัดซื้อต้องเป็นคนสนิทของเจ้าของร้านสตรีชรากับนางปีศาจน้อยนั้นล้วนย้ายเข้าตึกตระกูลหลิน ตระกูลหลินมีกิจการใหญ่โต นอกจากเปิดเผยศักฐานะบุกเข้าไปอย่างหักโหมไม่เช่นนั้นยากจะจับกุมคนได้ดังนั้นพวกมันหันเป้าหมายมาที่ฉีเจ๋อเหิง ฉีเจ๋อเหิงจัดซื้อเนื้อชนิดต่างๆผักหลากชนิดรวมถึงสุราส่งไปที่เหลาสุราไท่ไปจุยต่อจากนั้นก็ไม่มีงานอันใดมันสนทนากับบิดาอยู่ครู่หนึ่งบิดาชราคิดถึงหลานชายอยู่บ้างแต่มันเป็นผู้จัดการเหลาสุราไม่สามารถผละจากมาฉีเจ๋อเหิงรับปากว่าจะอุ้มบุตรชายกลับมาให้บิดามันเชยชมแล้วลงจากเหลาสุราระหว่างนี้ฉีเจ๋อเหิงระมัดระวังตัวเป็นพิเศษกลัวถูกผู้คนจับพิรุธออกมันย่อมทราบว่าตอนนี้คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินจับตาดูพวกมันแต่ว่าพวกมันสามารถหนีไปที่ใดได้หรือตอนนี้แผ่นดินสงบมั่นคงผลของการลุกฮือก่อการมีโทษถึงประหารเก้าชั่วโคตรพวกมันไม่มีทางหนีมิสู้เสี่ยงดูว่าทางการหาหลักฐานไม่ได้ ทางการกับค่ายพักแตกต่างกันถึงแม้ว่าทางการมีอำนาจในการจับกุมลงโทษแต่ก็ต้องทำตามกฎที่ตัวเองวางไว้หากว่าไม่มีหลักฐานก็ไม่อาจทำอย่างไรได้ดังนั้นระหว่างที่ฉีเจ๋อเหิงเพียงทำหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อของเหลาสุราไท่ไปจุยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นมันพอออกจากเหลาสุราเดินทางกลับบ้านก็พบว่าถูกสะกดรอยตามยุคสมัยนั้นคนต่างถิ่นในเมืองน้อยตกเป็นเป้าสะดุดตาต่างกับยุคปัจจุบันที่มีการเคลื่อนย้ายของประชากรอย่างคับคั่ง ดังนั้นคนต่างถิ่นที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันจะถูกผู้คนจดจำออกได้หากว่าคนผู้นี้สะกดรอยตามมันตลอดทางก็ยากที่จะไม่ถูกพบเห็นแต่ว่าฉีเจ๋อเหิงหาแตกตื่นลนลานไม่ระหว่างนี้มีคนติดตามมันอยู่ตลอดเวลาฉีเจ๋อเหิงพอพบว่าถูกสะกดรอยกลับปลอดโปร่งเยือกเย็นกว่าเดิมระหว่างทางพบผ่านคนรู้จักจะกล่าวทักทายพบเห็นแผงลอยก็จะเข้าไปชมดูไม่เผยพิรุธแต่อย่างใดเมื่อมันมาถึงบ้านในมือก็หิ้วเนื้อสุกรสองชั่งแตงโมลูกหนึ่งกับผักอีกหลายอย่างที่พักของฉีเจ๋อเหิงอยู่ติดกับบ้านของบิดาชราบุตรชายเมื่อแต่งงานย่อมต้องปลูกบ้านใหม่ส่วนใหญ่จะอยู่กับผู้สูงอายุบ้านใหม่ของฉีเจ๋อเหิงเป็นบ้านมุงกระเบื้องหนึ่งช่วงตึกปลูกห้องสามหลังเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสองปีก่อน ลานบ้านกว้างขวางปลูกต้นไม้หลายต้น ทั้งเลี้ยงเป็ดไก่ไว้เหนียงจือเป็นคำเรียกภรรยาเรากลับมาแล้วฉีเจ๋อเหิงพอเข้าลานบ้านก็ส่งเสียงร้องเรียก ภายในบ้านหามีเสียงตอบรับไม่หากในยามปกติฉีเจ๋อเหิงจะเข้าใจว่าภรรยาออกไปเดินเล่นหรือไปนั่งที่ข้างบ้านแต่ระหว่างนี้เกิดเรื่องเกิดราวจึงกำชับซูซินเฉิน ยามปกติให้อยู่เย่าเฝ้าเรือนอย่าได้ออกไปที่ใด พอไม่ได้ยินเสียงภรรยาขานรับก็ตื่นตัวขึ้นมาฉีเจ๋อเหิงโยนข้าวของในมือทิ้งหยิบฉวยท่อนไม้ที่วางอยู่ข้างเล้าสุกรปกติใช้กวนอาหารสำหรับให้สุกรรับประทานมาถือไว้เดินเข้าห้องไปอย่างระมัดระวังอืมซูซินเฉินพอได้ยินเสียงเรียกของสามีก็คิดร้องเตือนฉีเจ๋อเหิงแต่ว่าเฉินอี้หนันปิดจมูกปากของนางไว้กระทั่งลมหายใจยังยากลำบากไหนเลยจะส่งเสียงได้เหนียงจือซินเฉิน ฉีเจ๋อเหิงผลักประตูห้องออกเบาๆพร้อมกับเงื้อท่อนไม้ขึ้นปากร้องเรียกอีกครา ยังคงไม่มีเสียงตอบรับ จึงย่องฝีเท้าเข้าห้องรับแขกแทบเป็นเวลาเดียวกันปรากฏรถม้าคันหนึ่งแล่นมาถึงหน้าบ้าน รถม้าพลันหยุดกึกลง ปรากฏชายฉกรรจ์คลุมหน้าสามคนกระโดดลงจากรถแล้วโถมเข้าบ้าน ที่นี้เป็นอำเภอเมือง จะอย่างไรไม่ใช่ชนบทคิดลักพาตัวคนมีชีวิตผู้หนึ่งไปยากเย็นยิ่งยังมีพวกมันไม่ทราบว่าฉีเจ๋อเหิงผู้นี้รู้จักวิชาเวทมนต์หรือไม่ จึงไม่กล้าลงมือยามวิกาล เข้าใจว่ายามกลางวันแสกๆอำนาจเวทมนต์เสื่อมถอยลดทอนลง ยังมีหากเป็นยามวิกาลคล้ากุมบุรุษตัวใหญ่โตผู้หนึ่งไป เกรงว่ายากออกจากตัวเมืองได้ดังนั้นพวกมันเลือกคล้ากุมคนกลางวันแสกๆผิดท่าแล้วพวกมันกลับเลือกลงมือเวลานี้ มือดีของขบวนมังกรซ่อนซึ่งสะกดรอยตามหลังของกรมความมั่นคงแผ่นดินอีกทอดหนึ่งอดตื่นตระหนกไม่ได้ ตอนนี้ไต้ลี่กับพวกหันไปจับตาดูตึกตระกูลหลิน คงเหลือแต่สายสืบสองนายจับตาดูคนของกรมความมั่นคงแผ่นดิน คิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามเลือกลงมือในวันนี้ยามนั้นคิดรายงานต่อไต้ลี่ก็ไม่ทันการผ่านตัดใจชักมีดปลายแหลมออกมาใช้ผ้าเช็ดหน้าคลุมหน้าโถมตามเข้าไปฉีเจ๋อเหิงเป็นห่วงความปลอดภัยของบุตรภรรยาจึงถลันถึงหน้าประตูห้องชั้นในยื่นท่อนไม้เคียม่านประตู ภายในห้องปรากฏประกายสีดำวูบขึ้น เงาดำสายหนึ่งฟาดฟันลงจากกลางอากาศ เนื่องเพราะคนของกรมความมั่นคงแผ่นดิน ต้องการจับเป็น ยังไม่ชักดาบจากฝักหากหวดฟาดดาบพร้อมฝักลงมา ดาบนี้ความจริงหวดจู่โจมใส่หัวไหล่ของฉีเจ๋อเหิง แต่ว่าฉีเจ๋อเหิงระมัดระวังอยู่ก่อนจึงใช้ท่อนไม้ด้วยท่าโยนหินถามทาง ดังนั้นดาบนี้หวดถูกท่อนไม้ในมือมันฉีเจ๋อเหิงรู้สึกง่ามมือปวดแปลบท่อนไม้ฉลับไปด้านข้างกวาดม่านประตูร่วงกราวลงมาฉีเจ๋อเหิงใจหายวูบ ถอยกายไปหนึ่งก้าวคว้ามีดหั่นผักจากบนเตามาถือมั่น พอเพ่งตามอง เห็นภรรยาถูกคนร้ายสะกดไว้ ในวงแขนยังอุ้มบุตรชายอยู่ ลืมตากลมโตมองดูมันอย่างร้อนรุ่มหัวใจฉีเจ๋อเหิงตกวูบลงร้องเรียกว่าเหนียงจือ มันถอยกายไปหนึ่งก้าวส่งเสียงร้องว่าพ่อแม่พี่น้อง มันคิดร้องเรียกคนบ้านใกล้เรือนเคียงมาไล่คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินที่ซุกหัวหดหางไปก่อนแต่ร้องถึงกลางคันที่ด้านหลังบังเกิดเสียงฝีเท้าเร่งร้อนพอเหลียวหน้าไปเห็นผู้คุมหน้าสามคนโถมเข้ามา ขณะเดียวกันคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินหลายคนแสดงตนขึ้นกลุ่มรุมใส่มันจากทางหน้าหลังฉีเจ๋อเหิงคล้ายเสือร้ายติดกับดัก ควงมีดหั่นผักต่อสู้ขัดขืน แต่ฝีมือของมันยังไม่อาจเปรียบเทียบกับคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินฝ่ายตรงข้ามก็มีกำลังพวกมากกว่า ไหนเลยต้านทานรับมือได้ ดังนั้นถูกฝักดาบเล่มหนึ่งหวดใส่ใบหน้าจนฟันหักไปสองซี่ร่างก็กระเด็นกระดอนไปนั่งทับ ฝาหม้อใบหนึ่ง ฝาหม้อของชาวบ้านทั่วไปมีสองชนิดชนิดหนึ่งทำจากไม้ทั้งหนาทั้งทนทาน อีกชนิดหนึ่งนำฟางข้าวไปถักสานกับด้ายป่าน มีน้ำหนักเบาแต่ไม่ทนทานฝาหม้อของบ้านตระกูลฉีสานจากฟางข้าวฉีเจ๋อเหิงพอกระแทกก้นนั่งลงฝาหม้อก็ฉีกขาดออก ดีที่ซูซินเฉิน ถูกผู้คนสยบไว้ก่อนยังไม่ได้ก่อไฟหุงข้าวไม่เช่นนั้นก้นของฉีเจ๋อเหิงคงถูกลวกสุกแล้วคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินทั้งหมดฮือเข้าไปสยบฉีเจ๋อเหิงไว้ลากตัวออกไปเฉินอี้หนันไม่ลงมือก็แล้วกันไป พอลงมือก็กระทำถึงที่สุดพลอยฉุดคล้าบุตรภรรยาของมันไปด้วยฉีเจ๋อเหิงเพิ่งถูกกระชากลากถูขึ้นรถมาสายสืบสังกัดมังกรซ่อนทั้งสองก็มาถึงพวกมันคลุมหน้าเอาไว้ตวาดว่าปล่อยคนพลางถือมีดปลายแหลมโถมเข้ามาเฉินอี้หนันเห็นผู้มาซุกหัวหดหาง ยังเข้าใจว่าเป็นสาวกนิกายบัวขาว จึงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาผลักไสซูซินเฉินไปให้กับบริวารโถมเข้ารับหน้าตวาดว่า มารปีศาจขวัญกล้าบังอาจนักกลับกล้าเผยโฉมด้วยทั้งสองฝ่ายกวัดแกว่งอาวุธปะทะหักหานกันผู้สัญจรไปมาบนท้องถนนพอเห็นเช่นนั้นพากันร้องอุทานออกมา สายสืบขบวนมังกรซ่อนทั้งสองพลันบังเกิดปฏิภาณวูบร้องบอกว่าพวกเรารีบไปแจ้งความว่ามีคนร้ายฉุดคล้าผู้คนกลางวันแสกๆพวกมันพอส่งเสียงร้องเฉินอี้หนันกับพวกก็ร้อนรุ่มลนลานขึ้นมาพวกมันคิดหลบหนีจนใจที่สายสืบขบวนมังกรซ่อนทั้งสองพัวพันไม่ปล่อยเพียงชั่วขณะผู้คนบ้านใกล้เรือนเคียงล้วนออกมาทุกคนหยิบฉวยข้าวของติดมือมาชายฉกรรจ์ที่นำหน้าถือเหล็กง่ามหรือไม้นวดแป้งหมี่เด็กสตรีและคนชราที่ด้านหลังเคาะหม้อชามกระบวยอ่างน้ำดังเกลียวกลาวคล้ายคิดไล่สุนัขฟ้าคายดวงอาทิตย์ออกมาก็มีป่านซึ่งคำว่าไล่สุนัขฟ้าคายดวงอาทิตย์ออกมา ตามความเชื่อของคนโบราณ ปรากฏสุริยุปราคาเกิดจากสุนัขป่าอมดวงอาทิตย์ ต้องใช้ไม้เคาะให้สุนัขป่าคายดวงอาทิตย์ออกมา เฉินอี้หนันเห็นเช่นนั้นก็ตัดสินใจสั่งการว่ารีบไปชายฉกรรจ์ที่ขับรถหวดแส้ใส่ม้าเทียมรถพลางก็ตวาดเร่งรัดม้าเทียมรถก็ลากรถแล่นตะบึงออกไปเฉินอี้หนันกับพวกไม่มีเวลาสนใจซูซินเฉินสองแม่ลูกยังไม่ขึ้นรถพากันกระโดดขึ้นรถม้าจากไปสายสืบมังกรซ่อนทั้งสองเห็นเช่นนั้นก็ร้องชักชวนคำหนึ่งปลีกตัวจากไปเช่นกันเหล่าชายฉกรรจ์อำเภอผูไถเห็นเช่นนั้นก็โห่ร้องพลางไล่กวดตามส่วนสตรีและคนชราหยุดยั้งลงห้อมล้อมซูซินเฉินที่ร่ำไห้ไม่หยุดเอาไว้ถามไถ่ว่าเกิดเรื่องใดเฉินอี้หนันวางคนอยู่ระแวกประตูเมืองไว้แต่แรกรถม้าพอมาถึงไม่รอให้ทหารเก่าที่เฝ้าประตูเมืองเข้ามาถามไถ่รถม้าชิงควบขับผ่านไปพุ่งชนจนชาวบ้านที่เข้าประตูเมืองล้มระเนระนาดผู้คนที่ลอบคุ้มกันเห็นรถม้าออกนอกเมืองไปแล้วก็อาศัยความชุลมุนหลบหนีไปเจ้าหน้าที่มือปราบอำเภอผูไถกำลังเดินราดตระเวนตรวจตราท้องถนนพลันได้ยินเสียงว่ามีคนร้ายฆ่ากลุ่มคนก็ทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลยามกลางวันแสกๆกลับกระทำอย่างอุกอาจเช่นนี้จะรับได้อย่างไรจึงรีบรายงานต่อที่ทำการอำเภอ อึดใจเดียวมือปราบทั้งหมดก็ยกกำลังมาถึง พอได้ยินซูซินเฉินร้องทุกข์เช่นนั้นขณะจะไล่กวดไปที่ประตูเมืองแต่ชาวเมืองผูไถที่คว้าน้ำเหลวทยอยกลับมา บอกว่ารถม้าคันนั้นแล่นออกจากเมืองไปแล้ว หัวหน้ามือปราบอำเภอผูไถหวนจูจิว ไม่ทราบสมควรกลับไปรายงานท่านในอำเภอหรือว่าไล่กวดตามรถม้าไป ก็มีคนรุดมารายงานว่าตู้หลงตู้เชียนหู้นำกำลังทหารเข้าเมืองมาหวนจูจิวใจหายวาบ ไม่ทราบเกิดเรื่องใดกันแน่รีบนำเหล่ามือปราบไปยังตัวเมืองด้านทิศเหนือระหว่างทางสกัดตู้เชียนหู้ไว้ ตู้เชียนหู้ไม่กล่าวมากความเพียงบอกว่าในเมืองมีคนให้ที่หลบซ่อนแก่มหาโจรสือสง พวกมันยกกำลังมาเพื่อจับโจร หวนจูจิวฟังว่ามหาโจรสือสงที่ราชสำนัก ตั้งรางวัลนำจับกลับซ่อนตัวอยู่ในเมือง ก็ไม่สนใจคดีเจ๋อเหิงถูกฆ่ากุมไป พากันติดตามเหล่าทหารไปจับตัวมหาโจร เฉินตงติดตามอยู่ข้างกายของตู้เชียนหู้ ภายใต้การชี้เบาะแสจากมันเหล่าทหารเข็นฆ่าไปยังบ้านของหัวหน้ากลุ่มนิกายบัวขาวอูหาน หน้าฉากของอูหานเป็นคนฆ่าสัตว์ ตู้เชียนฮู่ก็นำกำลังบุกบ้านตระกูลหาน พอบุกเข้าไปก็ไม่ตรวจค้นสถานที่อื่นหากตรงไปยังห้องใต้ดินของมัน พบว่าสือสงซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินเอง สือสงได้ชื่อว่าเป็นมหาโจรอันดุร้าย มิคาดได้ยินชื่อมิสู้พบหน้าเหล่าทหารฮือเข้าไปจับตัวไว้เพียงต่อยหมัดเตะเท้าใส่ก็รับสารภาพแต่โดยดีว่าผู้ให้ที่หลบซ่อนแก่มันคือคหบดีอำเภอผูไถหลินหวี่ชี เหวินจูจิวพอฟังถึงกับใจหายวาบถึงแม้ว่ายามปกติมันได้รับประโยชน์จากตระกูลหลินไม่น้อย แต่ฝ่ายตรงข้ามรับตัวนักโทษของราชสำนักไว้ตอนนี้ตู้เชียนฮู่ยังนำกำลังทหารมา มันไหนเลยกล้าปกป้อง จึงติดตามตู้เชียนฮู่เข็นฆ่าไปยังตึกตระกูลหลินหลินหวีชีกำลังหารือแผนการใหญ่กับอูหานและหลิวสุยฟง พอฟังว่ามีกำลังทหารยกมาถึงเข้าใจว่าศักดิ์ฐานะถูกเปิดเผยมันเป็นชนชั้นผู้นำของนิกายบัวขาวหากตกอยู่ในมือทหารทางการต้องถูกประหารสถานเดียวหลินหวีชีพานตัดสินใจต่อสู้ดิ้นรน แจกจ่ายอาวุธให้กับทั้งหมดชักชวนสมุนบริวารต้านทานทหารทางการ ที่ลานบ้านของตึกตระกูลหลินปรากฏเงาดาบประกายกระบี่แลบแปลปราบแววเสียงโห่ร้องฆ่าฟันสถานแก้วหู โดยกระชั้นชิดติดกันประกายโลหิตฉีดพุ่งผู้คนถูกอาวุธฟันล้มลง บ้านตระกูลอูทิ้งคนเฝ้าควบคุมมหาโจรสือสงไว้ ในจำนวนนี้มีทั้งไพร่พลของตู้เชียนฮู่และมีคนของหน่วยหนันเจิ้นฟูซือที่เฉินตงนำมาด้วย เห็นไพร่พลของตู้เชียนฮู่เฝ้าอยู่นอกห้องที่ข้างกายมีคนของหน่วยเจิ้นหนันฟูซือไม่กี่คน โจรร้ายสือสงซึ่งถูกมัดพันธนาการอย่างแน่นหนาจึงยิ้มประจบต่อคนชุดลำลองที่เบื้องหน้าผู้หนึ่งกล่าวขึ้นว่า ไต่เท้าเยี่ยผู้น้อยทำตามคำสั่งของท่าน ในความเห็นท่านหลังจากเสร็จเรื่องผู้น้อยจะได้รับการปลอบขวัญจากราชสำนักแต่งตั้งเป็นนายทหารยศไปหู้ของกรมความมั่นคงแผ่นดินหรือไม่ ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้ามันเป็นขุนพลอีกคนหนึ่งของหลิวอี้เจียนามเยี่ยอัน เยี่ยอันตบไหล่มันยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ท่านก็ทำได้ดียิ่งเรารับปากปูนบำเหน็จท่าน ย่อมต้องตอบแทนให้อยู่แล้ว พลางก็ขยับแขนเสื้อคลาหนึ่ง ในแขนเสื้อปรากฏประกายเย็นเยียบสายหนึ่งพุ่งวาบออกมา